แพทควงแฟนตำรวจสวีททริปแรกหลังเปิดตัว เสิร์ฟรูปครอบครัวสุดแซ่บหลังจากเปิดตัวและเคลียร์ดราม่าจบ ก็หวานทันทีไม่รีรอสำหรับนักแสดงและพิธีกรสาวแซ่บแพทณปภากับแฟนตำรวจรุ่นน้องนายณภัทรโดยล่าสุดทั้งคู่ก็ควงกันไปเที่ยวที่พัทยา ซึ่งเป็นทริปแรกหลังจากเปิดตัว ซึ่งสาวแพทก็ได้เสิร์ฟรูปหวานเซตแรกเป็นภาพครอบครัว ที่มีแฟนหนุ่มและลูกชายน้องเรซซิ่งร่วมเฟรมกัน โดยเธอนั้นนุ่งบิกินี่ตัวจิ๋วโชว์ซิกแพคสุดแซ่บด้านฝ่ายชายก็ไม่เบา อวดกล้ามล่ำๆยิ้มหวานใส่กล้อง อีกทั้งยังมีภาพความน่ารักน้องเรซซิ่งขี่คอนายตำรวจหนุ่มอีกด้วย ซึ่งดูจากภาพเรียกได้ว่าเข้ากันได้ดีแฮปปี้สุดๆเลยทีเดียว ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ